แน่นอนครับส่องแสงแวววาว นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่ทั้งน่าติดตามสร้างความสงสัยและมี call to action ชัดเจนในจังหวะที่เหมาะที่สุด คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าบ้านไม้เก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ถูกทิ้งร้างมาหลายร้อยปีนั้นแท้จริงซ่อนความลับอะไรไว้ พระจันทร์เสี้ยวเสียงฝีเท้าที่ดังในความมืด เสียงกระซิบที่เรียกชื่อคนตาย และห้องที่ถูกปิดตายมานานกว่าครึ่งศตวรรษกำลังจะเปิดออก หากคุณอยากรู้ว่าในห้องมืดนั้นมีอะไร และความลับที่ถูกฝังไว้จะเปลี่ยนทุกอย่างไปอย่างไร ต้องฟังเรื่องนี้ให้จบ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแนวลึกลับสยองขวัญแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากฟังตำนานลึกลับแบบไหนต่อไป ตา ชี้มือไปทางขวาคุณฮุก3 Short Variations Testing Thumbnails Titles Use บ้านไม้เก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยายังคงยืนหยัดท่ามกลางกาลเวลา เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้สักเก่าทำให้บานเกล็ดสั่นสะท้านเบาๆราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครได้ยิน หญิงชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนระเบียงบ้านสายตาจับจ้องไปยังน้ำที่ไหลเอื่อยๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่เคยเลือน แต่คืนนี้บรรยากาศกลับแตกต่าง กลิ่นหอมของดอกพุดลอยมาตามลมแต่กลับปะปนกับกลิ่นควันบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เธอลุกขึ้นช้าๆมือที่สั่นสะท้านลูบไปตามราวบันไดไม้ที่เคยรองรับฝีเท้าของลูกหลานหลายชั่วคน เสียงกระดานไม้ใต้เท้าเหมือนกำลังครางรับราวกับบ้านหลังนี้ยังคงมีชีวิตมีความลับที่ไม่เคยเปิดเผย ไฟตะเกียงเจ้าพายุส่องสว่างเพียงเล็กน้อยเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าตู้ไม้แกะสลักโต๊ะหมู่บูชาพระทอดยาวบิดเบี้ยวบนผนัง เธอหยุดยืนตรงหน้าห้องหนึ่งห้องที่ปิดตายมานานเกือบครึ่งศตวรรษไม่มีใครกล้าเปิด แม้แต่ตอนที่ลูกหลานยังอยู่ก็ไม่มีใครเอ่ยถามถึงมัน เธอวางมือบนลูกบิดเหล็กเย็นเฉียบหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงคลื่นกระทบตลิ่งดังแว่วขึ้นมาพร้อมเสียงเหมือนใครบางคนกำลังก้าวเดินอยู่ข้างในห้อง เธอหันมองรอบๆบ้านที่เงียบงันแต่แววตาเต็มไปด้วยความลังเลและคำถาม คืนนี้อาจเป็นคืนเดียวที่เธอกล้าจะรู้ความจริง มือของเธอค่อยๆบิดลูกบิด เสียงแกรกเบาๆดังขึ้นเหมือนปลดพันธนาการบางอย่าง บานประตูไม้เก่าเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นความมืดสนิทที่ลึกเกินกว่าจะมองเห็น แต่ท่ามกลางความมืดนั้นเธอกลับแน่ใจว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงที่คุ้นเคยเหมือนมาจากใครบางคนที่เธอไม่ควรได้ยินอีกแล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก เสียงกระซิบแผ่วเบานั้นเรียกชื่อเธออย่างชัดเจนทั้งที่คนผู้นั้นจากไปนานกว่า50 ปี กลิ่นธูปโบราณลอยออกมาจากห้องมืดนั้นทั้งที่ไม่มีใครจุดไฟมานานแล้ว หญิงชราเหยียบเท้าก้าวแรกเข้าไปในห้องความเย็นเยือกแผ่ซ่านจนรู้สึกเหมือนกำลังย้อนเวลากลับไปสู่ศตวรรษก่อน แสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้เล็กๆตกกระทบกับโต๊ะเขียนหนังสือโบราณ บนโต๊ะยังคงมีพัดกระดาษแบบสมัยรัชกาลที่5วางคู่กับกล่องไม้สักที่ถูกปิดไว้แน่นหนา เธอจำกล่องนั้นได้ดีเพราะมันคือของที่หายไปในคืนที่บ้านหลังนี้สูญเสียใครบางคนไปอย่างไม่มีวันกลับ มือที่สั่นเทาค่อยๆยื่นไปแตะฝากล่องเสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วขึ้นมาเหมือนมาจากอดีต เธอสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองแต่ในความมืดกลับไม่มีใครอยู่เลย เพียงแต่เงาของบ้านไม้ยังคงทอดยาวเหมือนมีผู้คนซ่อนตัวอยู่ทุกมุม เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะค่อยๆเปิดฝากล่องออก เสียงบานไม้เก่าเสียดสีกันกรีดเข้าหู ข้างในปรากฏเพียงผ้าขาวผืนเล็กพับอย่างเรียบร้อยรอยเลือดซีดจางยังคงติดอยู่ หญิงชราตัวสั่นจนแทบทรุด ในวินาทีนั้นเองเสียงก้าวเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากระเบียงบ้านราวกับใครบางคนกำลังกลับมา เธอชะงักหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ แล้วเสียงเรียกชื่อเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบแต่เป็นเสียงที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆหญิงชรากัดริมฝีปากแน่นนิ้วที่จะฝากล่องยังคงสั่นสะท้าน เสียงก้าวเท้าเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีไม้ระเบียงส่งเสียงดังเอียดอาดราวกับรับน้ำหนักของใครบางคน เธอหันสายตาไปที่บานประตูห้องที่เปิดอ้าอยู่เงามืดเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนร่างมนุษย์กำลังจะก้าวเข้ามา ลมแรงพัดผ่านบ้านจนตะเกียงเจ้าพายุเกือบดับเงาเฟอร์นิเจอร์โบราณบนผนังบิดเบี้ยวราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง หญิงชรากอดผ้าขาวที่เต็มไปด้วยรอยเลือดแน่นราวกับมันคือสิ่งเดียวที่จะปกป้องเธอได้ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าห้องความเงียบเข้ามาแทนที่ทันทีแต่เงามืดยังคงยืนอยู่นอกประตู เธอกลั้นหายใจราวกับรอให้ใครบางคนก้าวเข้ามา ทันใดนั้นเสียงสายสร้อยเงินกระทบกันเบาๆดังมาจากความมืดเสียงเดียวกับที่เธอจำได้ในคืนโศกนาฏกรรมเมื่อครึ่งศตวรรษก่อน สายตาของเธอพร่ามัวด้วยน้ำตาความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย แต่ก่อนที่เธอจะได้ก้าวออกไปเงามืดนั้นก็ยื่นมือเข้ามาในห้อง เขายืนอยู่ตรงนั้นร่างกายซีดขาวเหมือนละอองหมอกแต่ใบหน้ายังคงชัดเจนพอให้เธอจดจำได้ทุกเส้นสาย ริมฝีปากของเขาเผยอช้าๆเสียงทุ้มต่ำลอดออกมาเหมือนสะท้อนจากก้นบึ้งของบ้านไม้ทั้งหลัง ทำไมเจ้าถึงยังอยู่ที่นี่ หญิงชราตัวสั่นสะท้านน้ำตาคลอเธอก้าวถอยไปชนโต๊ะไม้เก่าเสียงถ้วยชามกระทบกันเบาๆเขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวแสงจันทร์ส่องทะลุผ่านร่างบางส่วนของเขาแต่เงาที่ทอดลงบนพื้นไม้กลับเข้มชัดราวกับเป็นคนมีเลือดเนื้อ ในคืนนั้นเจ้าเห็นอะไรเสียงของเขาแผ่วต่ำแต่แฝงความกดดันที่ทำให้บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน หญิงชราหายใจติดขัดมือยังกอดผ้าขาวที่เต็มไปด้วยรอยเลือดนั่นขึ้น เธอส่ายหัวเบาๆแต่ในแววตากลับสะท้อนความจริงที่เก็บงำมาทั้งชีวิต เงาร่างนั้นโน้มตัวลงใกล้ดวงตาคมกริบเหมือนมีเปลวไฟซ่อนอยู่ข้างใน เจ้าปิดบังอะไรจากข้าใช่หรือไม่ เสียงประโยคนั้นดังขึ้นพร้อมกับบานหน้าต่างไม้สักเปิดกว้างเองอย่างแรงลมพัดพาเศษกระดาษเก่าๆในห้องปลิวว่อนทั่วพื้น หนึ่งในกระดาษปลิวไปติดที่เท้าของหญิงชรา เธอก้มลงมองและทันทีที่เห็นลายมือบนกระดาษนั้นความจริงทั้งหมดที่เธอไม่เคยเอ่ยถึงก็ปรากฏชัดเจนในแสงจันทร์ บนกระดาษเก่านั้นเป็นลายมือที่เธอคุ้นเคยยิ่งกว่าลมหายใจของตนเอง เป็นจดหมายที่เขาเคยเขียนในคืนสุดท้ายก่อนหายสาบสูญตัวอักษรบิดเบี้ยวเพราะร่องรอยน้ำตาหยดลงบนหมึก อย่าไว้ใจใครในบ้านหลังนี้แม้กระทั่งคนใกล้ตัว หญิงชราตัวแข็งทื่อเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนทันทีที่สายตากวาดไปตามถ้อยคำ เธอจำได้แล้วในคืนนั้นเสียงโวยวายเสียงฝีเท้าและกลิ่นควันไฟไม่ได้มาจากคนนอกแต่เป็นคนในครอบครัวของเธอเอง น้ำตาไหลรินลงแก้มเธอหันไปมองร่างตรงหน้าดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความผิดบาปที่เก็บงำ เขามองเธอนิ่งๆแววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องพูดออกมา หญิงชราเอื้อมมือที่สั่นเทาขึ้นยื่นจดหมายคืนให้แต่ลมแรงพัดผ่านอีกครั้งทำให้กระดาษปลิวหลุดมือไปทางมุมห้องมืด บานประตูไม้ที่ควรปิดสนิทกลับเปิดอ้าออกเองเผยให้เห็นเงาร่างอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ข้างใน ร่างนั้นไม่ใช่เขา แต่เป็นใครบางคนที่มีลมหายใจอยู่จนถึงตอนนี้ หญิงชราตัวแข็งที่เลือดในกายเย็นวาบลงทันทีที่เห็นเงาร่างนั้น เป็นชายวัยกลางคนดวงตาแข็งกร้าวเส้นผมแซมขาวสวมผ้าโจงกระเบนเก่าและเสื้อคอกลมแบบชาวบ้านแต่สายตาที่ทอดมามีเพียงความดุดันและความลับที่ถูกปิดมานาน เขาก้าวออกมาจากความมืดช้าๆแต่มั่นคงทุกย่างก้าวทำให้พื้นไม้ส่งเสียงคลืดคลาดราวกับบ้านทั้งหลังจดจำได้ว่าเคยมีเสียงแบบนี้มาก่อน หญิงชรากัดฟันน้ำตาร่วงไม่หยุดมือยังกอดผ้าขาวแน่นขึ้น เป็นเจ้าใช่หรือไม่เสียงเธอสั่นพร่าแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชายคนนั้นหยุดตรงหน้าห้องดวงตาหลุบต่ำไปที่ผ้าขาวในอ้อมกอดของเธอ รอยยิ้มแปลกประหลาดค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเป็นรอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ข้ารอวันที่เจ้าจะเปิดมันมาตลอด เสียงของเขาทำให้ร่างโปร่งใสที่ยืนข้างหญิงชราหันมองอย่างกราดเกรี้ยวแววตาเปล่งประกายราวกับเปลวไฟจะลุกโชน ลมแรงปะทะผนังบ้านจนตะเกียงดับพรึบความมืดเข้าครอบงำทั้งห้องเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นถี่กระชั้นของหญิงชรา ท่ามกลางความมืดเธอได้ยินเสียงสองเสียงซ้อนกันเสียงหนึ่งจากอดีตและอีกเสียงจากปัจจุบัน ต่างคนต่างเอ่ยชื่อเธอพร้อมกัน เสียงทั้งสองทับซ้อนกันจนแทบจะแยกไม่ออก เสียงหนึ่งเต็มไปด้วยความโหยหาและเจ็บปวดราวกับเรียกร้องจากโลกที่ดับสูญไปแล้ว อีกเสียงหนึ่งหนักแน่นและเย็นชาแฝงความจริงที่เธอไม่เคยอยากได้ยิน หญิงชราตัวสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศรอบตัวถูกบีบคั้น ทันใดนั้นแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างไม้เข้ามาอีกครั้งเผยให้เห็นภาพตรงหน้า ร่างโปร่งใสของชายที่ตายไปแล้วกำลังจ้องตรงไปยังชายที่ยังมีชีวิตอยู่แววตาเต็มไปด้วยความแค้นสะสม ส่วนชายวัยกลางคนกลับยืนสงบนิ่งมุมปากยกยิ้มจางๆราวกับกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตนเองรอคอยมาเนิ่นนาน หญิงชราเอามือกดอกแน่นความทรงจำหลั่งไหลกลับมาเป็นภาพซ้อนทับ คืนฝนตกหนัก เสียงกรีดร้อง เลือดที่เปื้อนผ้าขาวในอ้อมกอดเธอ ข้าปิดบังความจริงเพื่อรักษาบ้านหลังนี้เธอพึมพำเบาๆแต่ทั้งสองร่างกลับได้ยินชัดเจน ร่างโปร่งใสแววตาแข็งกร้าวขึ้นร่างจึงยกคิ้วสูงเล็กน้อยรอยยิ้มเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ ในชั่วขณะนั้นพื้นไม้ใต้เท้าสั่นสะเทือนเหมือนมีใครก้าวขึ้นมาบนเรือนอีกหลายคน เสียงฝีเท้าหนักเบาสลับกันดังขึ้นทั่วบ้านราวกับอดีตที่ถูกฝังไว้กำลังตื่นขึ้นมาทั้งหมด เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วบ้านไม้เก่าบางจังหวะใกล้เสียจนเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังเธอบางจังหวะห่างออกไปราวกับเดินวนรอบตัวบ้าน หญิงชรากวาดตามองรอบห้องหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะขาดลมหายใจสั้นถี่ทุกครั้งที่เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ร่างโปร่งใสเบื้องหน้าเริ่มเคลื่อนไหวเข้าหาชายวัยกลางคนที่ยืนนิ่งรัศมีเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ชายคนนั้นไม่ถอยแม้เพียงก้าวเดียวกลับเอื้อมมือไปแตะเสาไม้สักใหญ่เสาเดียวกับที่เคยมีคราบเลือดฝังลึกในคืนโศกนาฏกรรมนั้น หญิงชราหายใจสะดุดภาพในอดีตผุดขึ้นชัดเจน เสียงเด็กวิ่งร้องไห้ ไฟที่ลุกไหม้ผ้าม่าน และเงาของชายคนนี้ยกมีดขึ้นกลางความมืด เธอกรีดร้องลั่นน้ำตาท่วมสองแก้มเจ้าเป็นคนทำทั้งหมดใช่หรือไม่ ชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้นดวงตาแข็งกร้าววาววับในเงาจันทร์ เพราะความจริงบางอย่างจำเป็นต้องถูกฝัง ทันทีที่คำพูดนั้นจบลงพื้นไม้ทั้งบ้านส่งเสียงลั่นราวกับจะถล่มลงมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของใครหลายคนประสานกันก้องสะท้อนทั่วเรือน เสียงกรีดร้องทับซ้อนกันราวกับมาจากทุกทิศทางทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กบางเสียงแผ่วเบาราวกับลอยมากับสายลมบางเสียงดังสถานเหมือนตะโกนอยู่ข้างหู หญิงชราปิดหูแน่นแต่เสียงเหล่านั้นยังทะลุเข้ามาในหัวใจทำให้ความทรงจำที่เธอพยายามกดฝังไว้พุ่งทะลักกลับมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง ร่างโปร่งใสพุ่งเข้าใส่ชายวัยกลางคนจนตะเกียงที่มืดดับไปแล้วกลับลุกวาบขึ้นอีกครั้งเปลวไฟสีนวลกลายเป็นสีฟ้าเรืองรองส่องให้เห็นเงาทั้งสองตะลุมบอนกันกลางห้อง บ้านไม้ทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนมีพายุพัดเข้ามา หญิงชราทรุดลงคุกเข่ากับพื้นกอดผ้าขาวที่มีรอยเลือดแนบอกแน่นขึ้นน้ำตาไหลไม่หยุดเธอพึมพำกับตัวเองเสียงสั่นทั้งหมดนี้ข้าเป็นคนปล่อยให้เกิดขึ้น ในขณะที่สองเงากำลังปะทะกันสายตาของชายวัยกลางคนพลันเหลือบมองไปที่เธอรอยยิ้มเย็นเยียบกลับคืนมาอีกครั้ง เจ้าคือกุญแจดอกสุดท้าย ทันใดนั้นเสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังก้องมาจากใต้พื้นเรือนเสียงนั้นหนักแน่นรัวทีราวกับสิ่งที่ถูกล่ามไว้กำลังดิ้นรนเพื่อหลุดออกมา พื้นไม้ใต้ตัวหญิงชราเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีแรงมหาศาลพยายามดันขึ้นมาจากเบื้องล่าง เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังกึงกึงกึงจังหวะหนักหน่วงคล้ายหัวใจดวงหนึ่งที่กำลังเต้นอย่างบ้าคลั่ง หญิงชราตัวสั่นสถานเธอรู้ดีว่าเสียงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ยินในคืนที่บ้านทั้งหลังลุกเป็นไฟเสียงโซ่แบบเดียวกันเคยดังขึ้นจากใต้ถุนแต่เธอเลือกจะทำหูหนวก ร่างโปร่งใสที่กำลังต่อสู้กลับหยุดชะงักหันสายตาหนักอึ้งไปยังพื้นไม้สายตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนความแค้น ชายวัยกลางคนยืนนิ่งก่อนจะหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะต่ำและเย็นเฉียบถึงเวลาแล้วที่จะให้สิ่งที่อยู่ข้างใต้ขึ้นมาเป็นพยาน ทันทีที่สิ้นคำพื้นไม้ตรงกลางห้องก็แตกร้าวออกเป็นเส้นยาวเศษไม้ปลิวกระจายความมืดดำลึกผุดขึ้นราวกับควันหนาทึบ หญิงชรากรีดร้องสุดเสียงเมื่อเห็นเงาร่างใหญ่โตค่อยๆโผล่ขึ้นมาแขนขาที่ถูกล่ามด้วยโซ่สนิมหนาร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเน่าเปื่อยแต่ดวงตายังลุกวาวแดงฉาน กลิ่นอับชื้นและเลือดเก่ากระจายไปทั่วห้อง ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นและเปล่งเสียงที่ทำให้บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงคำรามดังก้องสะท้อนทั่วบ้านไม้เก่าร่างที่ถูกล่ามโซ่สะบัดพันธนาการจนโซ่เหล็กแตกกระจายเศษสนิมปลิวว่อนในอากาศ หญิงชราสั่นสะท้านตัวแทบทรุดแต่ทันใดนั้นร่างโปร่งใสก็หันมามองเธอแววตานั้นไม่ใช่เพียงความแค้นแต่ยังเต็มไปด้วยการวิงวอน เธอรู้ในทันทีว่าเวลาของการปิดบังความจริงสิ้นสุดลงแล้ว ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายหญิงชรากอดผ้าขาวแน่นแล้วเดินโซเซเข้าไปกลางห้องเสียงฝีเท้าอ่อนแรงแต่หนักแน่นทุกก้าว เธอยกผ้าขาวขึ้นสูงน้ำตาไหลพรากก่อนตะโกนเสียงสั่นความลับทั้งหมดข้าขอส่งคืนแก่บ้านหลังนี้ ทันใดนั้นแสงจันทร์ทะลุผ่านหลังคาไม้ที่ผุพังสาดลงบนผ้าขาวรอยเลือดที่ซีดจางกลับส่องประกายแดงสดอีกครั้งแสงนั้นแผ่กระจายไปทั่วทั้งห้อง ร่างโปร่งใสปลดปล่อยเสียงกรีดร้องสุดท้ายก่อนจะสลายกลายเป็นละอองแสงลอยออกไปพร้อมสายลมเย็น ร่างที่ถูกล่ามโซ่ยักษ์ค่อยๆจางหายไปในความมืดเศษโซ่ตกลงกับพื้นเสียงเบาๆแล้วก็เงียบสงัด บ้านไม้ทั้งหลังหยุดสั่นเสียงลมเสียงฝีเท้าและเสียงโหยหวนหายไปเหลือเพียงความเงียบสงบ หญิงชรายืนตัวสั่นกลางห้องผ้าขาวหลุดร่วงลงกับพื้นกลายเป็นเพียงผืนผ้าที่ไร้ร่องรอยเลือดอีกต่อไป เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีแสงจันทร์ส่องผ่านเข้ามาอาบบ้านไม้เก่าแก่ให้บรรยากาศอบอุ่นอย่างประหลาด บานประตูห้องที่ถูกปิดตายมาครึ่งศตวรรษค่อยๆเลื่อนปิดลงเองอย่างเงียบงันราวกับบ้านหลังนี้ได้ปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมดแล้ว หญิงชราเอื้อมมือแตะผนังไม้สักดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ใบหน้าเริ่มมีรอยยิ้มบางๆแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยอยู่ข้างนอกเสียงคลื่นกระทบตลิ่งกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ราวกับว่าความลับและวิญญาณทั้งหมดที่เคยกักขังในบ้านไม้เก่าได้รับการปลดปล่อยสู่กาลเวลาแล้ว